สวัสดีครับวันนี้วันที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปความเคลื่อนไหว นะครับ เอ็ม แปดสิบสอง หรือว่าโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบสอง นะสายบางขุนเทียนถึงปากท่อ ซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาก็มีข่าวดี เนื่องจากเขาเปิดทดลองใช้บางช่วง เรียกว่าเปิดใช้ตั้งแต่ช่วงบางขุนเทียนนะวิ่งมาถึงเอกชัย ส่วนเอกชัยถึงบ้านแพ้วก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างนะและเขามีเป้าหมายว่า ภายในกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เขาจะเปิดทดลองใช้ โดยวันนี้ผมพา เอฟ ซี มาดู นะการนับหนึ่งกันแล้วกันนะเพื่อที่จะเริ่มศึกษาแล้วก็นำไปสู่การก่อสร้างนะในภาพผมทำให้เป็นสีแดงนะจากบ้านแพ้วไปถึงปากท่อระยะทางประมาณ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด กิโลเนี่ยนะครับ ก็ขออารัมภบทนิดหน่อยนะเท้าความว่าความจำเป็นของโครงการก็คือจะเป็นการ เส้นทางการค้านะฮะไปยังประเทศพม่าด่านสิงขอน นะครับ แล้วก็ สร้างความปลอดภัยในการเดินทาง โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา ที่ห้องประชุมศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีหลังเก่า นางวันเพ็ญมังศรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมหารือและรับฟังการประชาสัมพันธ์แนะนำโครงการที่เรียกว่าการศึกษาวิเคราะห์และจัดทำแผนการพัฒนาโครงการทางหลวงพิเศษ ระหว่างเมือง หมายเลข แปดสิบสอง สายบางขุนเทียนปากท่อ ช่วงบ้านแพ้วปากท่อ โดยมีบริษัท Asian Engineering Consultant จำกัด เป็นที่ปรึกษาของโครงการเพื่อที่ชี้แจงรายละเอียดนะต่อผู้แทนหน่วยงานภาครัฐในพื้นที่ได้รับทราบรูปแบบการก่อสร้าง ซึ่งรูปแบบการก่อสร้างก็เป็นทางยกระดับนะแล้วก็มีด่านเข้าออก มีด่านเก็บเงินนะดังตัวอย่างที่เห็นอยู่บนถนนพระรามสองนั่นแหละ แต่ว่าที่ไฮไลท์สำคัญเนี่ยผมทำเป็น ดาวรูปสีเขียวให้ เอฟ ซี ดูนะครับ เหตุที่ต้องการนำเสนอตรงนี้เป็นพิเศษนะฮะเพราะว่าเขาจะมีการทำเป็นจุดพักรถนะครับขนาดใหญ่เลยเนื้อที่ แปดสิบเจ็ด ไร่ นะครับแล้วก็ตรงทางเข้าเนี่ยนะก็ใหญ่ถึง สามสิบ ไร่อ่าเดี๋ยวดูภาพประกอบเลยนะครับ ผมก็เลยทำพิกัดนะให้เห็นชัดๆนะครับซึ่งจุดนี้จะอยู่บนถนนพระรามสองบริเวณ นะใกล้ๆกับโรงงาน พันท้ายนรสิงห์ บริเวณนี้ก็จะเป็นทางข้ามทางรถไฟแล้วก็มีวัดกาหลง นะครับโดยจุดที่เขาเล็งไว้นะ มันก็จะเป็นบ่อกุ้งนะก็ไม่ต้องไปเวนคืนบ้านคนหรอกเพราะมันเป็นบ่อกุ้ง ส่วนรูปแบบนี้ก็ดังภาพเลยนะครับ นะหากเรา ไปจากกรุงเทพนะจะไปปากท่อ ถ้าจะเข้าจุดพักรถนะฮะก็เลี้ยวซ้ายนะ ส่วนถ้ามาจากปากท่อจะเข้ากรุงเทพก็เลี้ยวซ้ายด้วยเช่นกันนะแล้วก็จะวนไปยังจุดพักรถ นะซึ่งก็ใหญ่มากเลยล่ะ อย่างไรก็ตามโครงการนี้ก็อยู่ระหว่างการเปิดรับฟังความคิดเห็นนะชี้แจงก็คงอีกนานกว่าที่จะผ่านขั้นตอนเสนอครม.นะครับครับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ